ท่านผู้ชมคิดว่าเรื่องนี้มันมีส่วนหรือมันจริงไหมในมุมของชาวเวียดนามนะครับเขามองว่าเมืองไทยสะดวกสบายกว่าเวียดนามได้ในชีวิตประจำวันของผู้คนนะครับเพราะภาคเอกชน นั่นคือสิ่งที่มีคนชี้มาถึงเรื่องนี้นะครับว่าจุดที่แตกต่างของไทยนะครับคือภาคของเอกชนที่แข็งแกร่งด้วยที่สามารถขยายความสะดวกสบายในเรื่องของธุรกิจอะไรต่างๆนะครับที่กระจายออกไปทั่วประเทศได้มากกว่าเวียดนามมันไม่ใช่แค่ความสะดวกสบายโครงสร้างพื้นฐานที่ดีจากภาครัฐเพียงอย่างเดียวแต่เป็นภาคเอกชนด้วยครับซึ่งเรื่องนี้ความคิดเห็นที่ไม่เห็นด้วยนะครับก็โต้แย้งกันไปมาผมจะค่อยๆเล่าไปทีละความเห็นนะครับและท่านผู้ชมคิดอย่างไรอย่าลืมแสดงความเห็นกันด้วยนะในมุมของคนไทยเราเองนะครับขอเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่เปิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับเขาบอกว่าเขาไปที่เมืองไทยโดยเปิดประเด็นมาถึงสิ่งหนึ่งนะครับเขาบอกว่าในเมืองบางแห่งของไทยซึ่งก็เป็นเมืองทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็อยู่ใกล้ๆทางฝั่งลาว ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเดินทางทางบกนะครับเส้นทางทางบกตั้งแต่เวียดนามแล้วก็ท่องเที่ยวมาทางฝั่งลาวแล้วก็เข้ามาที่สะพานมิตรภาพไทยลาวมาที่จังหวัดหนองคายของไทยนั่นเองนะครับในความเห็นของเขานะครับเขาบอกว่าจุดแตกต่างที่สัมผัสอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือแม้ว่าเมืองของประเทศไทยไม่ได้มีประชากรเยอะหลายๆเมืองที่เจอไม่ได้มีความหนาแน่นถึงขั้นที่มีรถอยู่เต็มถนนอะไรขนาดนั้นแต่จะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งในพื้นที่ชุมชนเล็กๆระหว่างทางระหว่างจังหวัดสิ่งที่เห็นก็คือความสะดวกสบายจากภาคเอกชนนี่แหละแน่นอนว่าโครงสร้างพื้นฐานบางเมืองผมคิดว่าเวียดนามตอนนี้ก็น่าจะทำได้ใกล้เคียงกับไทยมากขึ้นแล้วโดยเฉพาะเส้นทางที่อยู่เลียบกับชายฝั่งทั้งทางด่วนถนนสายหลักของเวียดนามก็ไม่ได้แพ้เลยนะส่วนนี้แต่ถึงกระนั้นสิ่งที่เห็นก็คือระหว่างเดินทางของประเทศไทยมันจะมีความสะดวกสบายชนิดที่ว่าเจอห้างได้ตลอดทุกๆ30นาทีมันขนาดนั้นเลยที่ผมหมายถึงคือห้างขนาดใหญ่ด้วยนะไม่ใช่แค่ซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือมินิมาร์ทเล็กๆส่วนร้านสะดวกซื้อหรือมินิมาร์ทเล็กๆนี่เรียกได้ว่าเจอได้ทุก10นาที15นาทีซะด้วยซ้ำซึ่งผมกลับมองว่านี่แหละคือส่วนแตกต่างความแตกต่างมันอยู่ที่ตรงนี้เลยสิ่งเหล่านี้มันต้องเป็นเมืองใหญ่นะถ้าเวียดนาม คือจุดสังเกตอย่างหนึ่งก็คือระหว่างเดินทางในเวียดนามแล้วก็ในลาวเองสิ่งเหล่านี้เราน้อยกว่ามากหรืออาจจะแทบไม่มีเลยระหว่างเส้นทางแต่พอเป็นในประเทศไทยผมไม่ได้พูดเกินจริงนักร้านสะดวกซื้อเจอได้แทบจะทุก10นาที15นาทีห้างสรรพสินค้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็สามารถเจอได้ทุกๆ30นาทีนี่ผมยังไม่พูดถึงปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่ที่ก็เจอได้ทุกๆ10นาทีด้วยเช่นกันบนถนนสายหลักนอกจากนั้นที่น่าทึ่งก็คือปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่ที่มีทุกสิ่งทุกอย่างรวมไว้ทั้งหมดในนั้นทั้งร้านค้าร้านอาหารร้านกาแฟและก็ร้านสะดวกซื้อด้วย ปั๊มน้ำมันที่มีทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้นะหาได้โดยทั่วไปด้วยเช่นกันนี่ผมยังไม่ได้พูดถึงภาคเอกชนเล็กๆน้อยๆที่ไม่ใช่ธุรกิจใหญ่ๆเหล่านี้นะจะเห็นได้ว่าการขายอาหารริมทางตอนแรกผมก็มั่นใจนะว่าเวียดนามน่าจะเป็นสุดยอดทางด้านสตรีทฟู้ดไม่ได้แพ้เมืองไทยเลยผมมั่นใจมาอย่างนั้นตลอดแล้วก็เคยโต้เถียงกับชาวต่างชาติด้วยว่า สตรีทฟู้ด in เวียดนามเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดไม่ได้แพ้ไทยแลนด์เลยแต่ผมมาเห็นภาคเอกชนในระดับเล็กๆลงมาในระดับที่เป็นร้านอาหารเล็กๆในด้านของการทานอาหารริมทางในไทยก็ค่อนข้างจะเจริญเติบโตมากกว่าด้วยเช่นกันผมสามารถเจอร้านอาหารได้ทุกๆเส้นทาง ระหว่างเดินทางบนถนนสายหลักด้วย ผมค่อนข้างจะแปลกใจประเทศไทยมีประชากรน้อยกว่าเวียดนาม แต่จำนวนของร้านอาหารดูเหมือนจะเจอได้เยอะกว่า โดยเฉพาะถ้าเปรียบเทียบในเส้นทางที่ไม่ใช่เส้นทางของเมืองใหญ่ๆ เป็นเส้นทางการเดินทางระหว่างทาง ถ้าคุณนับดูจำนวนของการขายอาหารอยู่ข้างถนน วัฒนธรรมสตรีทฟู้ดของไทยแลนด์ค่อนข้างจะเติบโตกว่าเวียดนามมากๆ แต่สตรีทฟู้ดของเวียดนามอาจจะไปเติบโตในเมืองใหญ่ซะมากกว่า แต่ประเทศไทยเล่นกันทุกพื้นที่กันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องของการขายอาหาร แน่นอนมันทำให้ชีวิตของผู้คนสะดวกสบายซื้อที่ไหนก็ได้ นั่นแหละเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆ ซึ่งมีความเห็นของชาวเวียดนามอีกคนนะครับเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า ในเรื่องของการหาทานอาหารได้สะดวก เรื่องนี้ต้องพูดถึงเกี่ยวกับเมืองไทย ผมทึ่งตรงที่เมืองเล็กๆที่ประชากรน้อยนิดมากๆ แต่ออกมาทานอาหารตอนเที่ยงคืนตี 2ได้ นั่นเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อและร้านเปิด 24 ชั่วโมงนี่ก็เจอได้บ่อยมากๆ และมีกระจายไปทั่วอยู่ในตัวเมืองเล็ก ๆ เลยทีเดียว ตรงกันข้ามผมมาคิดเรื่องนี้นะความแตกต่างสำคัญที่ไทยแตกต่างจากเวียดนามไปก็คือช่วงเวลากลางดึกนี่แหละคือช่วงเวลายามค่ำคืน คือในเวียดนามถ้าไม่ใช่ระดับฮานอยนครโฮจิมินห์ถ้าเป็นเมืองเล็กๆ ในสเกลขนาดเท่าๆกัน ผมคิดว่าคุณก็พูดถูกนะ ร้านที่เปิด 24 ชั่วโมงในเวียดนามแทบจะหายากกว่า แต่พอเป็นที่เมืองไทยแทบจะอยู่ทุกมุมเมืองไม่ว่าจะเป็นเมืองเล็กหรือเมืองใหญ่ก็ตาม โอ้ผมเล่าสองความเห็นของสองคนนี้นี่ก็ยาวมาหลายนาทีมากๆแล้วนะครับ แต่ว่ามีความเห็นของคนที่โต้แย้งด้วยเช่นกันนะก็เพิ่งมาถึงนะโดยความเห็นของคนที่มองอีกมุมหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าโดยพื้นฐานแล้วมันเกิดจากความสะดวกสบายที่มีมาตั้งแต่ภาครัฐด้วยเช่นกัน คือถ้าสถานที่ทำเลถนนหนทางยังไม่ดีได้เนี่ย ผมคิดว่าธุรกิจเหล่านี้มันก็คงจะเปิดไม่ได้ด้วยเช่นกัน ผมกลับคิดในมุมกลับกันนะและอยากให้คุณลองคิดในมุมกลับกันดูว่า ผมมองว่าประเทศไทยการเดินทางบนถนนสายหลักนะเป็นถนนที่ใหญ่โตนะ หลาย ๆ เส้นทางนะใหญ่โตยิ่งกว่าทางด่วนในเวียดนามซะอีก จะสังเกตได้เลยว่าไทยบนถนนสายหลักมักจะเน้นไปที่การจราจรที่สามารถรองรับรถยนต์ได้ทีละเยอะ ๆ อย่างในบางภูมิภาค ความนิยมในการใช้รถยนต์มันสูงมาก ๆ สูงจนแบบว่าเวียดนามจะทำธุรกิจแบบเดียวกันมันก็ทำตามกันไม่ได้ ผมไม่แน่ใจนะว่าเมืองไทยมีจำนวนรถยนต์มากแค่ไหน แต่เห็นได้ชัดเลยว่าเวลาวิ่งบนถนนของประเทศไทย คนไทยส่วนใหญ่นั้นนิยมที่จะใช้รถยนต์ในการเดินทางมากๆ ถนนหนทางมักจะเต็มไปด้วยรถยนต์อยู่เสมอไม่ว่าจะอยู่ในภูมิภาคไหนก็ตาม ทีนี้แน่นอนว่าการที่นิยมใช้รถยนต์กันขนาดนั้น ก็ส่งผลให้ปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่สามารถกระจายไปได้ทุกพื้นที่ ร้านสะดวกซื้อที่คุณบอกว่าเห็นอยู่ตลอดและเปิดบริการ 24 ชั่วโมง ก็กระจายออกไปในทุกพื้นที่ของตัวเมืองได้ด้วยเช่นกัน แต่ทั้งหมดที่ว่ามามันเกิดจากพื้นฐานของถนนหนทางที่ต้องดีก่อนเลยนะ โครงสร้างพื้นฐานต้องดีก่อนสิ่งเหล่านี้ถึงจะตามมา ในทางตรงกันข้ามถ้าเป็นถนนระหว่างทางในบางจังหวัดของเวียดนามที่ไม่ได้พัฒนาอะไรมากมาย ถนนยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่เลยแล้วก็เดินทางได้ล่าช้ามากๆกว่าจะมีรถผ่านมาสักคันถ้าไปเปิดร้านสะดวกซื้อ 24 ชั่วโมง อยู่ที่ถนนเส้นนั้นของเวียดนาม ผมคิดว่าไม่ได้ขายพอดี ตรงกันข้ามเมืองไทยประชากรน้อยกว่าก็จริงนะ แต่ประเด็นก็คือในเรื่องของพื้นฐานการเดินทางสัญจรไปมาของไทยค่อนข้างสะดวกกว่าในหลาย ๆ พื้นที่ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็กระจายออกไปในหลาย ๆ พื้นที่ได้มากกว่าด้วยเช่นกัน สิ่งที่เขาพิมพ์มานะครับอธิบายยากนิดนึงนะเดี๋ยวผมพูดภาษาชาวบ้านให้ฟังเลยแล้วกันนะครับตามความเข้าใจที่ผมอ่านมานะครับเขาบอกเลยนะครับว่าพื้นฐานของถนนที่ดีเนี่ยมันอยู่แทรกซึมอยู่ในทุกๆมุมของตัวเมืองหรือนอกเมืองหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยนะครับร้านสะดวกซื้อไปตั้งอยู่ตรงไหนคนก็สะดวกที่จะขับรถไปซื้อด้วยนะครับขับรถไปใช้บริการมันก็ขายได้แต่พอเป็นประเทศเขานะครับว่าในบางพื้นที่ของบางจังหวัดที่พัฒนาน้อยๆเนี่ยถนนหนทางยังไม่ดีอยู่เลยรถจะผ่านมาสักคันนะครับก็จำนวนมันก็น้อยกว่าด้วย ซึ่งเจ้าของความคิดเห็นคนก่อนหน้านะครับก็เข้ามาตอบกลับนะว่าแต่เขามั่นใจนะครับความเป็นตัวเมืองของเวียดนามนะมันทำได้แบบไทยแล้ว โดยให้ความเห็นอีกมุมนะครับว่าและถ้าเป็นเช่นนั้นถ้าตัดในส่วนนั้นออกไปในพื้นที่ที่เดินทางไม่สะดวกของเวียดนามเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ในตัวเมืองที่มีประชากรเยอะอย่างน้อยๆชาวเวียดนามก็ใช้มอเตอร์ไซค์เดินทางสัญจรไปมากันเต็มไปหมดเลยแบบนี้นะมันก็น่าจะมีบริการที่สะดวกสบายเหล่านี้เข้าถึงได้แล้วไม่ใช่เหรอแต่จะเห็นได้ว่าแม้ว่าเวียดนามจะมีอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่ได้สะดวกถึงขั้นไทย 100% เป๊ะๆขนาดนั้นประเทศไทยไปไกลกว่ามาก ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนนะครับก็บอกว่า เรื่องนี้คุณก็พูดถูกอยู่นะถ้าเป็นไอ้เรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยแล้วก็เป็นในมุมที่คุณยกมาใช่เลยภาคเอกชนของไทยค่อนข้างจะแข็งแกร่งกว่าผมคิดว่าพวกเขาแข็งแกร่งและพัฒนาต่อยอดไปไกลมากกว่านั้นซึ่งถ้าหากมองดูดีๆแม้กระทั่งแบรนด์ร้านสะดวกซื้อชั้นนำที่มีอยู่ในเมืองไทยหรือแม้แต่ห้างสรรพสินค้าที่กระจายออกไปทั่วประเทศอย่างทุกวันนี้ผมเชื่อว่าเมืองไทยทำกันมาอย่างเนิ่นนานจนพัฒนาบริการจนมีมาตรฐานที่สูงไปไกลกว่าเวียดนามมากๆมันเหมือนกับเราที่เพิ่งจะตั้งห้างสรรพสินค้ากันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแล้วก็คาดหวังกันว่าในเวียดนามจะต้องทำมาตรฐานแบบไทยได้เลยมันก็คงจะไม่ได้ทันกันเร็วขนาดนั้นในมุมกลับกันในเวียดนามเราก็ยังรู้สึกว่าเราตื่นเต้นกับค้าปลีกในเมืองไทยมากเลยสินค้าอุปโภคบริโภคจากเมืองไทยแล้วภาษาอะไรกับในประเทศพวกเขาต้องทำได้ดีกว่านั้นสิไม่เช่นนั้นสินค้าไทยก็คงไม่สามารถที่จะส่งมาตีตลาดในห้างสรรพสินค้าในเวียดนามได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นมันหมายความว่าประเทศต้นทางก็ต้องทำได้ดีในมาตรฐานที่ดีกว่ามากๆด้วย ขณะที่ความเห็นของชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็มองว่าสังเกตได้เลยว่าธุรกิจใหญ่ๆที่มีอยู่ในประเทศไทยและมีสาขากระจายออกไปทั่วประเทศนั้น มักจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันของผู้คนนั่นก็เลยทำให้ประเทศไทยเป็นแบบที่เห็นนั่นแหละในแง่ของความสะดวกสบายผมค่อนข้างเห็นด้วยแต่ถ้าเป็นในมุมของผู้ค้า เป็นผมผมจะคิดหนักอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวเลยนะอย่างในเวียดนามร้านโชห่วยร้านค้าธรรมดาทั่วๆไปค่อนข้างจะยังสามารถเติบโตและไปกันต่อได้ทุกคนสามารถทำมาค้าขายได้แต่ลองคิดดูเอาแล้วกันว่าถ้าเราเจอกับมาตรฐานที่สูงแบบนั้นมาแข่งขันกับเราถ้าเป็นร้านของผมเองเจอการแข่งขันแบบนั้นเราคงสู้ไม่ได้แน่ๆแน่นอนในมุมของผู้ซื้อผู้บริโภคนะค่อนข้างจะพอใจเลยในเรื่องของความสะดวกสบายที่มีให้แต่อย่างไรก็ตามถ้าผมเป็นผู้ขายนะผมคิดหนักแน่ๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เป็นมุมที่โต้แย้งในมุมของเวียดนามกันเองนะครับเขาก็บอกนะครับว่าแต่ถ้าคุณเปรียบเทียบเรื่องนี้ดูดีๆนะคุณจะเห็นว่าร้านค้าปลีกร้านค้าเล็กๆในเวียดนาม แม้ว่าเราจะพอใจ กับร้านธรรมดาทั่วๆไปแบบนี้ แต่มันไม่พัฒนาไปไหนเลย มันยังเป็นแบบเดิมอยู่แบบนั้น ถ้ามองในแง่ของการเติบโตและทำให้มันปรับปรุงดีขึ้น ผมเชื่อว่าร้านที่เป็นแบบธรรมดาทั่วๆไปในไทยก็ต้องปรับตัวไม่น้อยเหมือนกัน เพื่อให้สามารถที่จะแข่งขันกับร้านที่เป็นมาตรฐานสูงๆแบบนั้นได้ อย่างไรก็ตามคุณก็เห็นได้ชัดนี่นะว่าการเข้าถึงความสะดวกสบายของผู้คนในไทยต่างจากเวียดนามได้ ก็เพราะในเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน แน่นอนอาจจะเป็นปัญหาที่คิดหนักอย่างที่คุณว่ามาสำหรับผู้ขายในร้านค้าธรรมดาทั่วๆไป ซึ่งความคิดเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าตอนไปที่เมืองไทยผมจำได้เลย ผมแทบจะไม่ต้องคิดหนักเลยนะว่าจะทานอาหารไทยต้องไปที่ร้านอาหารแห่งไหน มันสะดวกถึงขั้นที่ว่าเราสามารถเดินไปที่ร้านสะดวกซื้อ แล้วก็เลือกเมนูอาหารไทยที่มีอยู่อย่างมากมายหลากหลาย ประเด็นก็คืออาหารแช่แข็งของพวกเขาทำเหมือนกับว่าเป็นอาหารปรุงสุกสดใหม่อะไรแบบนั้นเลย รสชาตินั้นแทบจะไม่ได้แตกต่างกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อมากๆ พวกเขามีวิธีการจัดเก็บในแบบที่แตกต่างจากอาหารแช่แข็งแบบที่ผมคุ้นเคยมากๆเลย กลายเป็นว่าผมได้ลองทานอาหารไทยหลากหลายเมนู โดยที่สามารถซื้อที่ไหนก็ได้ในระหว่างอยู่ที่ประเทศไทยโดยที่ไม่ต้องตามหาร้านอะไรเพิ่มเติมเลย มันสะดวกถึงขั้นนั้นเลยทีเดียว ขณะที่ความเห็นของในมุมของคนที่โต้แย้งนะครับ ก็บอกว่าเรื่องเหล่านี้ไม่เกี่ยวกับภาคเอกชนเพียงอย่างเดียว โดยคนนี้นะครับน่าจะเป็นในมุมของคนที่ไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ และเขาก็มองว่าสิ่งที่ไทยเหนือกว่าเวียดนามด้วยก็คือ ระบบขนส่งสาธารณะต่างหาก ผมประทับใจเกี่ยวกับกรุงเทพได้เพราะระบบขนส่งสาธารณะเลยนั่นน่ะคือความสะดวกสบาย ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาโต้แย้งอีกนะครับว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะระบบขนส่งสาธารณะบางส่วนของกรุงเทพที่คุณพึงพอใจเนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับภาคเอกชนด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะพูดถึงเรื่องนี้มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับภาคเอกชนด้วย ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็พูดอย่างมีเหตุผลนะว่า แต่ถ้าเป็นการพัฒนาที่มาจากภาครัฐก็จะเกี่ยวข้องกับประชาชนภายในประเทศมากกว่า แต่สิ่งที่ชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวสัมผัสได้ มันก็จะเป็นในมุมของภาคเอกชนก็เป็นธรรมดาเลย เพราะส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการบริการลูกค้า ความสะดวกสบายที่มีให้ในพื้นที่ต่างๆ อะไรแบบนี้ ทั้งทางเลือกโรงแรมที่พัก สิ่งต่างๆ มันเกี่ยวข้องกับภาคเอกชนเท่านั้น แต่นั่นเป็นในมุมของคนที่เป็นนักเดินทาง เป็นนักท่องเที่ยว เป็นชาวต่างชาติ คุณจะเห็นห้างสรรพสินค้า เห็นแหล่งช้อปปิ้งอะไรที่มันต่างจากประเทศของคุณ คุณก็เลยมองว่านั่นน่ะเป็นสิ่งที่ภาคเอกชนในไทยทำได้ดีกว่าในเวียดนาม แต่สิ่งที่ภาครัฐทำได้ดีมักจะเกี่ยวข้องกับประชาชนที่อยู่ภายในประเทศโดยตรง หรือไม่ก็คนที่เข้าไปทำงานในไทย อย่างเช่นพวกสวัสดิการต่างๆ ที่มีให้นั่นเองจะเห็นได้ว่าก็ดีกว่าเวียดนามในส่วนนี้ด้วยเช่นกัน แต่ถ้าว่ามีเรื่องนึงนะครับที่ชาวเวียดนามอีกคนนะเขาก็ชมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของทางฝั่งไทยที่ทำได้ดี ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับภาครัฐด้วยนะครับก็คือเรื่องของการควบคุมกฎจราจรโอ้โหเป็นคำชมเฉยเลยนะในมุมของชาวเวียดนาม แต่ก็ลองฟังสิ่งที่เขาพูดกันนะครับ ในมุมของชาวเวียดนามนะครับเขาบอกว่าการขับรถในตัวเมืองของไทยนะให้ความรู้สึกปลอดภัยมากกว่า ย้ำว่าในตัวเมืองนะครับเขาเล่าต่อนะครับว่า ในไทยแม้ว่าจะมีการขับรถที่มีความเสี่ยงอยู่บ้างแต่อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือผมคิดว่าไทยน่ะค่อนข้างจะคุมเกี่ยวกับระบบจราจรได้ดีกว่า นอกจากนั้นยังเข้มงวดเกี่ยวกับกฎจราจรมากกว่าเวียดนามด้วย ระบบไฟจราจรที่ดีและผู้คนก็ปฏิบัติตามผมคิดว่าส่วนนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับการบังคับใช้กฎหมายของภาครัฐใช่ถ้าเป็นเรื่องของความสะดวกสบายนั่นเกี่ยวข้องกับภาคเอกชนอยู่เยอะเลยแต่ถ้าเป็นเรื่องนี้ที่ไทยเหนือกว่าเวียดนามได้ก็เพราะพวกเขามีมาตรฐานของถนนและกฎหมายจราจรที่ดีกว่าเวียดนามโอ้โหนี่เป็นคำชมนะครับซึ่งคนไทยเราเองนะครับถ้าขับรถอยู่ที่ถนนไทยบ่อยๆก็จะเห็นปัญหาหรือว่าความน่าห่วงนะครับของการสัญจรไปมาบนท้องถนนของเราอยู่เหมือนกันแต่นี่คือในมุมของชาวเวียดนามนะครับเขาบอกว่าบ้านเรานะครับความปลอดภัยทางถนนรู้สึกอุ่นใจได้มากกว่าจากการที่คนขับขี่กันอย่างน้อยๆก็ปฏิบัติตามกฎจราจรอยู่บ้างนะครับที่เวียดนามอาจจะหนักกว่านี้ แต่เรื่องนี้นะครับผ่านการโต้แย้งนะครับว่าแต่คนไทยก็มักจะใช้ความเร็วเกินบนท้องถนนนั่นเป็นสิ่งที่อาจจะย้อนแย้งกันผมก็รู้สึกทึ่งกับคนไทยนะในเรื่องของสัญญาณไฟจราจรพวกเขาค่อนข้างจะจริงจังและเข้มงวดระบบไฟจราจรทุกคนปฏิบัติตามนั่นคือสิ่งที่น่าชื่นชมแต่พอเห็นบนถนนที่สามารถทำความเร็วได้สูงๆถนนที่ใหญ่โตคนไทยขับขี่น่าจะเกินตามที่กฎหมายกำหนดซะอีกนะมันเป็นความเร็วในระดับที่สูงมากกว่าที่จะเห็นในชีวิตประจำวันในเวียดนามเลยซะด้วยซ้ำ ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นอีกนะครับว่าที่คุณหมายถึงคือบนทางด่วนใช่หรือไม่โอ้โหผมเห็นสิ่งเหล่านี้ด้วยเช่นกันคนไทยขับรถกันเร็วมันไม่ได้จะตามกฎหมายกำหนดแล้วนั่นผมคิดว่าทางด่วนในเวียดนามก็ขับขี่กันเร็วขึ้นกว่าเดิมมากๆแล้วนะแต่พอมาเห็นที่เมืองไทยแล้วมันไปในลักษณะที่ว่าค่อนข้างจะอึ้งเลยทีเดียวกับความเร็วที่ใช้ ความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าถนนที่ดีกว่าก็สามารถทำความเร็วได้มากกว่านั่นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในเรื่องของลิมิตในการขับขี่ในเรื่องของการใช้ความเร็วอาจจะไม่ได้ปรับแต่งให้เหมาะกับการใช้งานของถนนถ้ามองดูดีๆถนนนะสามารถทำความเร็วแบบที่คุณเห็นได้จริงๆนั่นแหละแต่อย่างไรก็ตามในเวียดนามไม่สามารถที่จะขับขี่อย่างรวดเร็วได้เพราะว่ามันมาจากพื้นฐานของการที่คนไม่ได้ปฏิบัติตามกฎจราจรมากนักก็เลยทำให้ไม่สามารถคาดเดาสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าได้มันมีความเสี่ยงมากกว่าในตรงนี้เวียดนามจึงไม่เหมาะที่จะใช้ความเร็วแต่คุณดูที่เมืองไทยสิเพราะอย่างน้อยๆผู้คนก็ยังรู้ว่าพวกเขาจะต้องขับอยู่ที่เลนไหนไม่ใช่ปาดไปมาอย่างอิสระหรือขับกันอย่างอิสระจนคาดเดาไม่ได้ขนาดนั้น ในไทยยังพอคาดเดาได้บ้างจึงทำให้ผู้ใช้รถบางคนพวกเขาเลือกที่จะใช้ความเร็วที่สูงขึ้นแต่ถ้าคิดดูเรื่องนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องของความสะดวกสบายในการที่จะขับขี่อย่างรวดเร็วได้ด้วยเช่นกันนะนั่นน่าจะนับเป็นหนึ่งในความสะดวกสบายที่เมืองไทยมีด้วยเช่นกันอย่างน้อยๆถนนของพวกเขาก็ดูน่าไว้วางใจได้มากกว่าทำความเร็วได้และก็น่าห่วงน้อยกว่าบนถนนของเวียดนาม สำหรับเรื่องราวในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับรับชมครับถ้าชอบการเล่าในสไตล์ผมนะครับมาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ